สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาหนึ่งที่ คนใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ตมักจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือ Wireless ที่บ้าน Connect ไม่ค่อยติด หรือว่า Connect ติดแต่ว่าเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยได้ ทั้งๆที่อินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือ channel ของ Wireless หรือช่องสัญญาณของ Wireless ชนกับของเพื่อนบ้านนะครับ แต่ทีนี้หลายคนไม่ทราบว่าจะดูยังไง หรือว่าจะตรวจสอบยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีง่ายๆ ในการตรวจสอบแล้วก็ในการ จัดการให้มัน ใช้งานได้ดีขึ้นได้ลื่นขึ้นนะครับ เริ่มต้น เราต้องไปลงแอปในมือถือที่เป็น Android หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้นะครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า Wi-Fi Analyzer นะครับ เข้าไปก็ search เลยฮะ Wi-Fi Analyzer เป็นตัวนี้นะครับ จริงๆก็มีตัวคล้ายๆกันหลายตัวใช้ได้หลายตัวนะฮะ แต่วันนี้ผมจะแนะนำตัวนี้ Wi-Fi Analyzer ก็คลิกติดตั้งได้เลย โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็เปิดขึ้นมา มันจะสแกนหา Wi-Fi ที่มือถือสามารถจับได้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าความแรงของสัญญาณเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะครับ ถ้าแรงก็จะเป็น กราฟมันก็จะสูงนะฮะ ถ้าสัญญาณอ่อนกราฟมันก็จะต่ำนะครับ ทีนี้ในนี้เราจะเห็นได้หมดเลยว่า ในบ้านของเราเนี่ยมันรับ Wi-Fi ของที่ไหนได้บ้าง มี Wi-Fi ที่ไหน ที่มันเห็นบ้างนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ว่าของเราเนี่ยมันทับซ้อนอยู่กับ Wi-Fi ตัวไหนบ้าง อย่างตัวอย่างตรงนี้มันจะไม่มีทับซ้อนเพราะว่าในห้องที่ผมใช้มันมี Wireless อยู่แค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูภาพตัวอย่าง ถ้าสมมุติมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ แน่นอนท่านมีปัญหาแน่นอนเลยว่า เนี่ย อย่างสมมุติอันนี้เป็น Wi-Fi ของที่บ้านนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันชนกัน 3-4 อัน 5-6 อันอย่างเงี้ย Wi-Fi มีปัญหาแน่นอนนะครับ หรือถ้าอย่างเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือมันใช้ Channel เขาเรียกว่า Channel ที่ 1 ตัวนี้ใช้ Channel ที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องหาทางสับหลีก Channel ของท่านให้มัน ห่างจากของคนอื่นนะครับ ไปดูว่าตรงไหนที่มัน ว่างๆ ท่านก็เปลี่ยนไปใช้ Channel นั้น อย่างเช่น Channel ที่ 3 อันนี้ยังพอว่างอยู่ก็เลี่ยงไปใช้ แต่จริงๆมันก็ยังชนอยู่นั่นแหละ แต่ก็ยังดีกว่า Channel ที่มันชนกันมากๆนะครับ หรืออย่างเช่นตัวนี้ อย่างนี้ก็ยังชนกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นวิธีการตรวจสอบนะฮะ ส่วนการเปลี่ยน Channel ก็จะต้องไปทำที่ตัว Access Point หรือตัว Wireless ของท่านเอง ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีวิธีการ ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมาดูวิธีการ เซต Channel ของ Wireless ให้มัน หลีกเลี่ยงไม่ให้ไปชนกับของคนอื่นดูนะฮะแต่ว่าต้องเข้าไปเซตที่ตัว access point นะครับ ตัวนี้นอกจากว่าจะดูว่า channel ไหนชนกันแล้วเนี่ยเรายังสามารถ เปิดเพื่อนั่งดูสัญญาณของ Wireless ว่ามันครอบคลุมทั้งบ้านหรือเปล่า ด้วยการเปิดแอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินไปตามจุดต่างๆ ภายในบ้าน ว่าตรงไหนที่สัญญาณมันอ่อน ตรงไหนที่สัญญาณมันแรงเงี้ยเพื่อที่จะปรับ เสาหรือปรับตำแหน่งของ Wireless ให้มันครอบคลุมได้ทั้งบ้านนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ